นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
อ่าวันนี้นะคะครูก็จะมาสอนเรื่องสำนวน นักเรียนเคยได้ยินผู้ใหญ่พูดว่าช้าช้าได้พร้าเล่มงาม หรือมือเป็นระวิง หรือจับปลาสองมือไหมคะ
เคยค่ะ
อ่าสิ่งเหล่านี้คือสำนวนสุภาษิตคำพังเพย ซึ่งมีลักษณะที่แตกต่างกันมารวมกันอันแรกกันเลยนะคะ คือสำนวน สำนวนเนี่ยมีความหมายว่า ถ้อยคำหรือข้อความที่ ที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านาน มีความหมายไม่ตรงตามตัว หรือมีความหมายอื่นแฝง อาจมี อีกนัยหนึ่งได้นะคะ สำนวนคือถ้อยคำกลุ่มคำหรือความที่เรียบเรียงขึ้น ในเชิงอุปมาอุปไมย โดยมีนัยแฝงเร้นอยู่อย่างลึกซึ้ง เพื่อให้ผู้รับได้ไปตีความทำความเข้าใจด้วยตนเองอีกชั้นหนึ่ง ยกตัวอย่างนะคะ หนึ่ง มือเป็นระวิง ความหมายยุ่งมาก ทำหลายอย่างพร้อมกัน สอง น้ำท่วมปาก ความหมายรู้มากแต่พูดไม่ได้ สาม ตัดห่างปล่อยวัด ความหมาย ตัดขาดเลิกเกี่ยวข้อง ค่ะ ต่อไปสุภาษิต สุภาษิตมีความหมายคือถ้อยคำที่มีเป้าหมายหลักเพื่อสั่งสอนให้คติเตือนใจ มุ่งเน้นการชี้แนะแนวทางความประพฤติที่ดีงาม เตือนใจ และปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม เนื้อหาของสุภาษิตจึงมีลักษณะเป็นความจริงแท้ เป็นสัจธรรมที่สามารถยึดถือปฏิบัติได้เสมอ น้ำเสียงจึงมีความจริงจังและหนักแน่น ตัวอย่างที่ชัดเจนเลยนะคะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ซึ่งเป็นคำสอนเรื่องกฎแห่งกรรมโดยตรง หรือความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี ที่ชี้นำคุณธรรมอย่างตรงไปตรงมา น้ำขึ้นให้รีบตัก ความหมายคือควรรีบคว้าโอกาสเมื่อมาถึง ต่อไปคำพังเพยคำพังเพยเนี่ยเป้าหมายคือการเปรียบเปยถ้อยคำที่กล่าวขึ้นมาเพื่อแสดงความคิดเห็น เปรียบเปยหรือเสียดสี สถานการณ์ต่างๆ โดยไม่ได้มีเจตนาจะสั่งสอนโดยตรง แต่เป็นการสะท้อนมุมมองต่อวิถีชีวิต หรือพฤติกรรมของมนุษย์ทำให้ผู้ฟังต้องนำไปตีความเอง ตัวอย่างที่ชัดเจนเลยนะคะ รำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง เป็นการวิจารณ์พฤติกรรมของคนที่ชอบโยนความผิดให้ผู้อื่น ไม่ใช่คำสั่งว่าอย่าโทษผู้อื่น จับปลาสองมือ ความหมายทำหลายอย่างพร้อมกันจนไม่สำเร็จ สรุปความแตกต่างระหว่างสำนวน สุภาษิต คำพังเพย สำนวนคือการเปรียบเทียบ สุภาษิตคือการสั่งสอน คำพังเพยคือการเปรียบเปย อ่ะครูมีคำถามมาถามนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันตอบนะคะ เด็กชายเอ ขยันอ่านหนังสือทุกวัน แม้การอ่านของเขาจะช้าแต่มั่นคงคืออะไรคะ
ช้าช้าที่เขาเล่นน้ำ
เก่งมากค่ะชลินทร์ต่อไป เด็กหญิงสายหยุดพยายามทำการบ้านสองวิชาในเวลาเดียวกัน แต่สุดท้ายไม่เสร็จทั้งสองวิชาคืออะไรคะ
จับปลาสอง
เก่งมากชลินทร์ตั้งใจเรียนมากเลยนะคะ สาม เด็กชายบีกำลังทำงานหลายอย่างพร้อมกันจนยุ่งมากคืออะไรคะ เก่งมากค่ะชลินทร์ปรบมือให้เพื่อนค่ะ อ่า ครูมีใบงานมาให้ทำนะคะ อ่า ครูให้เวลาทำห้านาทีนะคะ อ่าครูให้ทำห้านาทีนะคะ ได้ไหมคะ
ตอนนี้เสร็จแล้ว
ทำได้ไหมคะ
พี่ลม
ได้ ค่ะ ไหนคะตรงไหนทำได้คะ ช้าๆได้ช้าหรือเปล่า เมื่อกี้เราก็เพิ่งเรียนคำนี้ไปนะคะคนที่ดี อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ไม่ตั้งใจเรียนไง ได้ไหมคะอรชา เก่งมากเลยอรชา เห็นไหมความพิโลมเพื่อนทำเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนตั้งใจเรียน ทำได้ไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ อ่าโอเค เดี๋ยวรอชลิธรแป๊บนึงชลิธรยังไม่เสร็จ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเฉลยกันในคาบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกันนะคะ อ่า ให้นักเรียนเขียนตัวอักษรความหมายลงในวงเล็บ ข้อแรกคืออะไรคะ น้ำขึ้นให้รีบตัก
ให้
ความหมายคือ
การรีบใช้โอกาสเมื่อมาถึง
อ่าถูกต้อง ใครถูกติ๊กถูกเลยนะคะ สอง ช้าช้าได้พร้าเล่มงาม
ทำอะไรอย่างใจเย็นจะได้ผลดีค่ะ
ถูกต้องค่ะ สาม เอามะพร้าวห้าวไปขายสวน
เอาสิ่งที่คนอื่นรู้ดีอยู่แล้วไปอวดค่ะ
เก่งมากค่ะ อ่ะ และสุดท้ายจับปลาสองมือ
ทำหลายอย่างพร้อมกันเลยไม่สำเร็จ
พร้อมกันเลยไม่สำเร็จ อ่าโอเคค่ะ อ่ะ เก็บนะ เดี๋ยวครูไปลงคะแนนให้นะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ นักเรียนได้รู้ว่า หนึ่ง สำนวนคือถ้อยคำที่ไม่ตรงตัว ต้องมีความต้องตีความเช่น มือเป็นระวิง น้ำท่วมปาก สอง สุภาษิตคือ ถ้อยคำสั้นกระชับมีคติสอนใจ ใช้โดยตรง เช่น น้ำขึ้นให้รีบตัก กันไว้ดีกว่าแก้ สาม คำพังเพย คือถ้อยคำเปรียบเปรยใช้แทนเหตุการณ์ เช่น จับปลาสองมือ เอามะพร้าวห้าวไปขายสวน ความแตกต่างสำคัญคือ สุภาษิตเนี่ยเน้นการสอน คำพังเพยเน้นการเปรียบเปรยแทนเหตุการณ์ สำนวนเน้นความพิเศษต้องตีความ อ่ะ และต่อไปนะคะ ข้อคิดส่งท้าย การรู้จักใช้สำนวน สุภาษิตและคำพังเพย ไม่เพียงช่วยให้ภาษาของเราเนี่ยสละสลวยน่าฟัง แต่ยังเป็นการสืบสานภูมิปัญญาของคนไทย และช่วยให้เราเข้าใจแง่คิด การใช้ชีวิตได้ดีขึ้นนะคะ กิจกรรมเล็กๆปิดบทเรียนนะคะ ให้นักเรียนคิดคนละหนึ่งสำนวน สุภาษิต หรือคำพังเพย ที่เคยได้ยินจากปากผู้ใหญ่ อ่าแล้วให้นักเรียนเนี่ยบอกเพื่อนๆว่า สุภาษิตสำนวนคำพังเพยเนี้ยสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ให้เวลาสองนาทีค่ะ
ขี่ช้างจับตั๊กแตน
อ่ะความหมายคืออะไรคะ
คือการลงทุนเยอะแต่ได้ผลได้ผลตอบรับน้อย
อ่าโอเคค่ะ
การบันไดเลื่อนค่ะ คือหน้าตาแสดงความพูดจาและจิตใจ
โอเคค่ะ อ่ะเหลือสองคนไม่ไม่ต้องรีบเวลาสองนาทีแล้ว
กระต่ายขาเดียวค่ะก็คือการที่ไม่ยอมรับความจริงค่ะ
ค่ะ อ่าเหลือพอพี่หลงคนเดียวนะคะ
อืม
น้ำขึ้นให้รีบตักค่ะคืออะไรคะบอกเพื่อนๆเลยค่ะ เมื่อมีโอกาสแล้วให้รีบทำค่ะ โอเคเก่งมากค่ะ ก็สำหรับวันนี้ครูเนี่ยอยากให้นักเรียนอ่ะกลับไปทบทวนบทเรียนที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะเดี๋ยวคาบหน้าครูก็จะมีงานเกี่ยวกับเรื่องสำนวนสุภาษิตคำพังเพยอีกนะคะ ก็คาบนี้นักเรียนตั้งใจเรียนกันมากก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนค่ะค่ะเชิญหัวหน้าทำความเคารพได้เลยค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
เก้านาทีห้าสิบแปดวินาทีเท่าไหร่นะ
ช่างมันอะไรนะ
เก้านาทีห้าสิบแปดวินาที
ช่างมัน
ก็เนี่ยมันก็สโลว์
อ้าวไอ้กังลืมกดอัด
สโลว์
หยอกหยอก
เฮ้ย
กู